One two three four ฮุลาฮุลาฮุลาลาลาไปทะเลฮุลาฮุเล เย่เย่ทุกเวลาฮุลาฮุลาอะลาลาลาในทะเลเย่เย่เย่ ฮา ฮุลาฮุลา
คำประวิสรรชนีย์และไม่ประวิสรรชนีย์
ประวิสรรชนีย์นั้นคือมีสระอะ กะทิอยู่ในกระทะจะเอามาระไปผัดกะปู ดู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 แล้วมันออกเสียงอะอะมองไปเจอสระอะนั่นแหละคือประวิสรรชนีย์มองไปเจอสระอะนั่นแหละคือประวิสรรชนีย์ ประวิสรรชนีย์นั้นคือมีสระอะ มะลิเอาไปไหว้พระขับรถกระบะไปค้นตะปู ดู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 แล้วมันออกเสียงอะอะมองไปเจอสระอะนั่นละคือประวิสรรชนีย์มองไปเจอสระอะนั่นละคือประวิสรรชนีย์
สวัสดีครับ วันนี้พี่จะพาน้องๆมารู้จักกับคำประวิสรรชนีย์และไม่ประวิสรรชนีย์กันนะครับ ต่อไปเรามาดูคำต่อไปนี้นะครับ เพราะตอนท้ายจะมีคำถาม กะเพรา คะน้า ชะนี ทะเล มะลิ จากตัวอย่างทั้งห้าคำ น้องๆจะเห็นว่าทุกคำเป็นคำที่ออกเสียงสระอะ และเวลาเขียนมีรูปวิสัญชนีย์ชัดเจน น้องๆลองทายสิครับ ว่าเราเรียกคำที่มีลักษณะแบบนี้ว่าอะไร มาดูกันนะครับว่าตอบถูกกันหรือเปล่าคำที่น้องๆเห็นข้างต้นนั้นเป็นคำประวิสรรชนีย์ครับคำประวิสรรชนีย์คือคำที่ผสมด้วยสระอะโดยมีรูปประวิสรรชนีย์ปรากฏให้เห็นชัดเจนเวลาอ่านจะออกเสียงอะเต็มเสียงเช่น กระจกออกเสียงว่ากระจก น้องๆลองออกเสียงตามนะครับ กระจก กระทะออกเสียงว่ากระทะ มาออกเสียงคำนี้กันนะครับกระทะ กะหล่ำปลีออกเสียงว่ากะหล่ำปลี คนเก่งลองออกเสียงพร้อมกันนะครับกะหล่ำปลี มะระออกเสียงว่ามะระ มาออกเสียงคำนี้พร้อมๆกันนะครับมะระ รู้จักคำที่ประวิสรรชนีย์แล้วเรามาเล่นเกมสนุกๆกันนะครับ ยิงคำที่เป็นคำประวิสรรชนีย์ เล่นเกมสนุกสนุกกันแล้วเรามาดูคำต่อไปนี้กันบ้างนะครับชบา จมูก ทนาย องุ่น วิทยุ จากตัวอย่างทั้งห้าคำ น้องๆสังเกตเห็นอะไรไหมครับ เก่งมากครับ ทุกคำเป็นคำที่ออกเสียงเหมือนมีสระอะ แต่เวลาเขียนไม่มีสระอะ คนเก่งลองบอกอีกทีสิครับว่าเราเรียกคำที่มีลักษณะแบบนี้ว่าอะไร หมดเวลาแล้วนะครับ มาดูเฉลยกันเลย คำที่น้องๆเห็นข้างต้นนั้น เป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ครับ คำที่ไม่ประวิสรรชนีย์คือคำที่มีตัวอักษรออกเสียงอะ แต่ไม่มีรูปประวิสรรชนีย์ปรากฏให้เห็น เวลาอ่านจะออกเสียงอะกึ่งเสียง เช่น ทหาร ออกเสียงว่า ทหาร ถนน ออกเสียงว่า ถนน ฉลาม ออกเสียงว่า ฉะหลาม ขนุน ออกเสียงว่า ขะหนุน เมล็ด ออกเสียงว่า มะเล็ด เรามาออกเสียงคำเหล่านี้พร้อมๆกันนะครับ ทหาร ถนน ฉะหลาม ขนุน มะเล็ด รู้จักกับคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์แล้ว น้องๆลองเล่นเกมและทำกิจกรรมสนุกๆต่อไปนี้ดูนะครับ วิ่งชนคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน เพราะเราคู่กัน
จงเลือกคำต่อไปนี้ลงในตะกร้าคำที่ประวิสรรชนีย์และคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ให้ถูกต้อง เรามาดูเฉลยพร้อมๆกันนะครับคำประวิสรรชนีย์กะเพราเป็นคำที่ประวิสรรชนีย์เพราะออกเสียงสระอะและเวลาเขียนมีรูปวิสัญชนี ทะเลเป็นคำที่ประวิสรรชนีย์เพราะออกเสียงสระอะและเวลาเขียนมีรูปวิสัญชนี มะลิเป็นคำที่ประวิสรรชนีย์เพราะออกเสียงสระอะและเวลาเขียนมีรูปวิสัญชนี กระจกเป็นคำที่ประวิสรรชนีย์เพราะออกเสียงสระอะและเวลาเขียนมีรูปวิสัญชนี มะระ เป็นคำที่ประวิสรรชนีย์เพราะออกเสียงสระอะและเวลาเขียนมีรูปวิสัญชนี คำที่ไม่ประวิสรรชนี ทหารเป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์เพราะออกเสียงเหมือนมีสระอะแต่เวลาเขียนไม่มีสระอะ ชบาเป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์เพราะออกเสียงเหมือนมีสระอะแต่เวลาเขียนไม่มีสระอะ ฉลามเป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์เพราะออกเสียงเหมือนมีสระอะแต่เวลาเขียนไม่มีสระอะ วิทยุเป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์เพราะออกเสียงเหมือนมีสระอะแต่เวลาเขียนไม่มีสระอะ ขนุนเป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์เพราะออกเสียงเหมือนมีสระอะแต่เวลาเขียนไม่มีสระอะ รู้จักกับคำที่ประและไม่ประวิสรรชนีย์แล้วน้องๆอย่าลืมกลับมาทบทวนกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วไว้พบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ
สบายสบายไม่เบื่อไม่เหงา ทะเลของเรา ท้องฟ้าของเรา ฮุลาฮุลา ฮุลาลาลาไปทะเลฮุลาฮุเล เย่เย่ทุกเวลาฮุลาฮุลา